สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเลข2ตัวบนแม่นๆมาฝากนะคะ งวดที่แล้ว สูตรนี้ก็เข้า2ตัวล่างนะคะ เข้า4884นะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ทำเป็นแนวทางตามสูตรซื้อลอตเตอรี่นะคะ ฝากช่องเลขแม่นๆมาแชร์ด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเราไม่ใช่ผู้วิเศษเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรนะคะทำไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะคะ มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ16 ตุลานะคะ เลขที่ออกเลขท้ายรางวัลที่1ออก051ข้างล่าง38นะคะเราเอา ข้างล่างนะคะ38นะคะตั้งนะคะ3 4 5นะคะ8 9 10นะคะเอา0นะคะแล้วก็ข้างหน้าก็ เป็น2กับ7นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันนะคะเพื่อนๆนี้นะคะเป็นตัวกันนะคะตัวรองนะคะ รองนะคะ จะตัดทิ้งหรือจะเก็บไว้ก็ได้นะคะ เลขที่ออกนะคะ1พฤศจิกาเราออก404ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ออก404นะคะ ล่าง40นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ40เรา มานะคะ ล่างบนถูกนะคะ1พฤศจิกาเลขที่ออกรางวัลที่1เลขท้าย3ตัว404ข้างล่าง40นะคะเอา4กับ0นะคะ40นะคะอันนี้ก็คือ10กับหน่วยนะคะเพื่อนๆ10หน่วยนะคะ3 4 5 0 1 2นะคะ39นะคะ ตัวนี้คือตัวรองนะคะ เลขที่ออกนะคะ 16พฤศจิกาเราออก661นะคะเพื่อนๆล่างออก46นะคะ6เท่ากับ9นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ661เรามานะคะเพื่อนๆถูกนะคะเข้าดีตลอดนะคะข้างล่างเรา4มานะคะ4 4 9หรือ46นะคะตัวนี้ถือว่าถูกนะคะเพื่อนๆ4กับ6ตัวเดียวกันนะคะเอ้ย6กับ9ค่ะตัวเดียวกันพูดผิดขอโทษทีนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไมตัวเลขมันถึงได้เยอะมันเป็นสูตรคำนวณนะคะเราจะจับออกมาเป๊ะๆไม่ได้เอามาทำให้ดูแล้วก็เป็น10เป็นหน่วยแล้วก็เพื่อนๆได้เลขตัวไหนมาก็ลองมาตัดดูนะคะแต่ว่ามันก็เข้าทุกงวดนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าออกแล้วถึงมาพูดนะคะก็คือทำให้ดูแล้วที่คลิปที่ลงไปก็เพื่อนๆก็เห็นนะคะไม่ใช่พอออกมาปุ๊บแล้วเขียนออกมาเหมือนที่เขาโพสต์กันมันไม่ใช่นะคะ661นะคะออก994นะคะเพื่อนๆล่าง84นะคะงวดที่แล้วเราสูตรนี้เข้านะคะเพื่อนๆนี่นะคะ994ของเรานะคะ9 6เท่ากับ9นะคะอย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะคะ994นะคะเท่ากับเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆหรือจะมองเป็นตัวนี้ก็คือแค่ตัวกลับนะคะเพื่อนๆแค่ตัวกลับนะคะเหมือนเส้นผมบางภูเขานะ <laughs> เวลาหวยออกเราค่อยพูดถูกแต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะถ้าใครมีดวงนะคะจะดูออกเลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆถือว่าถูกนะคะ84ของเรานะคะ48เป็นตัวกลับนะคะถือว่าถูกนะคะเพื่อนๆมาดูงวดนี้นะคะ16ธันวานะคะเพื่อนๆมีเงานิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นที่ขาตั้งกล้องตั้งโทรศัพท์นะคะเราเอาตัวนี้นะคะ84นะคะ90 56 7 3บวก0บวก1ลบ0ลบ1อย่างที่บอกนะคะเพื่อนบวก1บวก2ลบ1ลบ2นะคะใช้ได้ทุกงวดนะคะเพื่อนๆ 1 ธันวานะคะเอ้ย16 ธันวานะคะ16 ธันวาเรานะคะ มารอผลนะคะเพื่อนๆว่าเลขเราจะมาตัวไหนนะคะ เราได้เลขเด่นแล้วนะคะ หลัก10นะคะ10หน่วยนะคะ อันนี้เป็นตัวรองนะคะเพื่อนๆตัวกันเรานะคะ ตัวรองนะคะ ตัดทิ้งหรือเก็บไว้ก็ได้นะคะ อาจจะอันนี้มัน-1ใช่ไหมคะอาจจะ-2ก็ได้นะคะอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ84ใช่ไหมคะ4 8 5 8 6 8 7นะคะ อาจจะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เท่ากับ9นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เท่ากับ6นะคะ6เท่ากับ9 9เท่ากับ6นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าชอบตัวไหน อันนี้จับให้ดูเฉยๆนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองไปจับดูได้นะคะ มาดู16ธันวาเรานะคะเลขที่ เรา มีนะคะก็คือตัวเด่นก็คือ7890นะคะหลัก10หลักหน่วยเรา3 4 5 6นะคะตัวรองของเราก็คือ6กับ2นะคะ ขอเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะมีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะได้เงินหมื่นเงินแสนกลับบ้านกันนะคะปีใหม่เรานะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เข้างวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนนะคะท่านให้มา แล้วเดี๋ยวจะเอามาลงให้อีกนะคะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆรวยๆจะเจ็บอย่าไข้จะจนเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ